การไปเที่ยวมาเลเซียเนี่ย เราอยากจะบอกว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดของการไปเที่ยวมาเลสิงคโปร์นะคะ ก็คือ ตัวนี้นะคะ ปลั๊ก ซึ่งปลั๊กบ้านเขาอะ มันจะไม่เหมือนบ้านเราเลยนะคะ บ้านเรามันจะเป็นแบบสองหัวใช่ไหม แต่ว่าบ้านเขาอะมันจะเป็นปลั๊กสามหัวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันไม่เหมือนขนาดมันไม่เท่ากับสามหัวบ้านเรานะคะ คือเราไม่สามารถเอาปลั๊กแบบที่เป็นสามหัวแบบบ้านเราเอาไปใช้นะคะ เพราะว่าเห็นไหม รูขนาดอะไรของเขามันจะใหญ่กว่าของเราทั้งหมด ก็คือ อันนี้สำคัญมากเลยเราจะต้องเตรียมไปเลยนะคะปลั๊กแปลง เพราะว่าบ้านเขาจะเป็นปลั๊กแบบนี้หมด แล้วก็มันจะเป็นปลั๊กแปลง ซึ่งเราสามารถเสียบของไทยได้ค่ะ ของบ้านเราได้ นี่เห็นไหม ซึ่งเราไปอ่ะ เรามีอันนี้อันเดียวแล้วก็ปลั๊กสามตานะคะ เพื่อเอาปลั๊กสามตาเสียบกับอันนี้ เพื่อชาร์จได้หมดทุกอย่าง คือสำคัญมากเลย พอเรากลับมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราไม่มีปลั๊กเนี่ย เราจะต้องวิ่งหาอยู่ที่มาเลเซียนะคะ ซึ่งมันก็น่าจะยุ่งวุ่นวาย เพราะว่าขนาดเราไปแบบโดยที่เรามีของอะไรครบ เรายังรู้สึกว่าเหนื่อยมากเลย